สวัสดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cookie Run คุกกี้หนีเตาอบนะครับ หรือ Cookie Run Ovenbreak นะครับผมนะ ซึ่งผมจะมาทำมา test คุกกี้ตัวใหม่ก็คือคุกกี้โสมนะฮะ อันนี้ผมกำลังอัพ กำลังอัพไป ซึ่งห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยนะ นานเป็นเดือนเลยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาทำแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้อ่านรายละเอียดความสามารถจริงๆเลยนะครับ แต่ผมจะ เล่นให้ดูกันสดๆไปเลยนะ แล้วผมก็ไม่สามารถที่จะเล่นไปด้วยแล้วก็พากไปด้วยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีสมาธิ ห้องชนนะครับ สังเกตได้ว่าคุกกี้โสมเนี่ย ท่าทางจะเล่นง่ายมาก
<laughs> พี่พี่ยิ้มท่าอะไรอ่ะ
โอเค ตัดที่สองนะครับ ก็เป็นคุกกี้ รสปรุงยานะครับ น่ารักเชียวนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ กับเกม Cookie Run นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ